จะได้จริง ๆ หรือเปล่านะครับสามหมื่นสองพันนะเรียบร้อยครับเป็นไงสามหมื่นสองพัน สวัสดีเพื่อนชาว PES ชาว eFootball นะครับอยู่กับผม ParujCHANNEL อีกเช่นเคยนะฮะเดี๋ยวในคลิปนี้นะผมก็จะพาเพื่อนๆนะไปรับห้าเอ่อ หกพัน นะครับ eFootball Point กันแบบฟรีๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับมันจะแบ่งเป็นสามกิจกรรมให้เราทำเนาะนับได้ทั้งหมด หกพัน นะครับค่อยๆแบ่งไปนะอันนี้เนี่ยห้าร้อยนะครับอันนี้ก็ห้าร้อยสองอันนี้นะผมจะรับก่อนเลยนะเพราะว่ารับง่ายมากนะครับแค่กดเข้ามาเนาะนะครับ กดเข้ามาแล้วเราก็กดคำที่เอ่อคำว่า watch video นะครับสองอันเลยอันนี้ก็เหมือนกันนะครับกดไปที่คำว่า watch video ทั้งคู่นะผมจะกดให้ดูนะครับแล้วก็กลับเข้ามารับนะครับ ฟึบ นี่ฮะพอกลับเข้ามาหน้าตัวเกมนะพอเรากดเข้ามาเนี่ยมันจะเด้งไปที่วิดีโอใน YouTube นะครับแล้วเราก็กลับเข้ามาหน้าตัวเกมก็จะได้ห้าร้อย eFootball Point แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวไปรับอีกกิจกรรมหนึ่งเนาะอันนี้ก็ทำเหมือนกันเป๊ะนะครับรับง่ายๆเนาะได้ หนึ่งพัน ฟรีๆแล้วนะครับ ชุบนะครับเรียบร้อยนะฮะกลับเข้ามาก็ได้อีกห้าร้อย efootball Point เรียบร้อยนะครับส่วนอีกอ่า ห้าพัน efootball Point นะครับให้เรามารับตรงนี้เลยเนาะจากกิจกรรมตรงนี้นะที่เขียนว่า get ห้าพัน ตรงนี้นะครับมีเวลารับจำกัดเนาะเหลือประมาณสิบกว่าวันนะเพื่อนๆรีบไปรับกันด้วยเนาะแล้วก็กดเข้าไปที่คำว่า to efootball Point นะฮะ อ่าขออภัยนะเพื่อนๆมันไม่ได้กดไปที่คำว่า to efootball Point นะฮะอันนี้เนี่ยให้กดไปที่ตัว i นะครับกดไปที่ตัว i เนาะแล้วก็กดไปที่ to efootball Point อันนี้นะครับต้องกดตัว i ก่อนเนาะกดตรงนี้ก่อนเลยไม่ได้นะครับกดที่ตัว i แล้วก็กดลิงก์สีฟ้าตามนี้เลยนะครับพอกดลิงก์เข้ามาแบบนี้นะครับมันก็จะเด้งเข้ามาที่ลิงก์หน้าตัวเกมแบบนี้เลยนะฮะเราก็ให้เลื่อนไปที่อ่าอันด้านล่างนะครับมันจะเขียนคำว่า login อยู่เนาะเราก็กดที่คำว่า login ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะที่เรากดคำว่า login เรียบร้อยนะครับมันก็จะให้เราใส่คนที่มี ไอ ดี แล้วก็ password นะครับเราก็ใส่ไปแล้วก็ติ๊กอ่าไอตัวการ์ตูนเนี่ยให้ตรงนะครับอันนี้ก็จะมีสองตัวเนาะชึบชึบนะครับแล้วก็ใส่เมลกับ password ไปนะครับ นี่ครับหลังจากที่เรากรอกทุกอย่างเรียบร้อยเนาะมันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้านี้ต่อนะครับให้เราเลื่อนไปที่ด้านล่างเนาะอ่ะจำ eFootball Point ที่ผมมีอยู่นะตอนนี้ผมมีอยู่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับให้เราเลื่อนไปที่อันด้านล่างมันจะเขียนคำว่า earn point นะก็คือการรับแต้มนะกดไปที่ earn point ได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับแค่นี้ผมก็จะได้ ห้าพัน efootball Point มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเคเดี๋ยวกดเข้าไปดูนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะกลับเข้าไปดูที่หน้าตัวเกมนะว่าจะกลายเป็น สามหมื่นสองพัน หรือเปล่านะครับเพื่อนๆอ่ะมานะครับกลับไปที่หน้าตัวเกมของเรานะครับเดี๋ยวเราไปดูแต้ม point ที่ผมมีอยู่เนาะว่าผมจะได้จริงๆหรือเปล่านะครับ สามหมื่นสองพัน นะเรียบร้อยครับเป็นไง สามหมื่นสองพัน นะครับได้มา หกพัน ฟรีๆเลยวันนี้นะครับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วไปรับนะครับทำตามได้เลยนะ หกพัน อยู่ในมือนะครับอย่าลืมรับกันด้วยนะจ๊ะใครที่ดูคลิปนี้นะครับคิดว่ามีประโยชน์มีสาระนะครับฝากกดไลค์กดติดตามไว้ใจผมหน่อยนะครับส่วนคลิปหน้าผมจะเอาสาระอะไรดีมาฝากอีกก็รอดูกันด้วยนะจ๊ะโอ้โห หกพัน อิ่มๆเลยว่ะ